สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ จูนก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้ อีกแล้วนะคะ อันนี้พามาชมบอนสีกันค่ะ ต้นนี้ชื่อว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ตอนนี้ใบเขาเริ่มสวยมากเลยค่ะ แตกมาใหม่หนึ่งใบนะคะ ใบนี้ ถ้าใบใหม่ๆนะคะ ก็จะเป็นสีออกชมพูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ อันนี้ยอดก็กำลังแตกออกมาอีกสองหน่อนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็พอเขาเริ่มเป็นสาวหน่อยนึงก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ก้านใบนะคะ จะเป็นชมพูสวยเด่นมากเลยนะคะ ต้นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นฮกหลงกันนะคะ ฮกหลงก็จะสวยนะคะ ตอนนี้เอาไว้คู่กับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สีเขาดูสีเขานะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก พอเขาอายุเยอะ อายุใบเริ่มแก่นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เขียวเข้ม อันนี้ถ้าเราเอาไว้ในร่มนะคะ แต่พื้นพื้นใบของเขานะคะ จะมีด่างขาวนะคะ ด่างขาวสวย จะเน้นให้ เส้นใบสีชมพูของเขาเนี่ยดูเด่นชัด แล้วก็สวยงามมากนะคะ อันนี้คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปดูฮกหลงนี่ค่ะ ฮกหลงสมบูรณ์มากนะคะ ใบใหญ่ต้นอวบนะคะ แล้วก็ดูเขาแข็งแรงสมบูรณ์ อันนี้ ไม่ถูกแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเราชอบให้เขามีสีเขียว ถ้าใครชอบสีเขียวมากกว่าสีชมพูนะคะ ให้เอาไว้ในร่มรำไรนะคะ แต่ถ้าชอบชมพูมากกว่าเขียวนะคะ ให้เอาไว้ นอกบ้านตากแดดไว้ได้เลยนะคะ ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ต้นอวบสมบูรณ์มากนะคะ ทั้งเจ้ากรุงเดนมาร์กและก็ฮกหลงนะคะ วิธีการดูแลของเขานะคะ เราใช้ มะนาวนะคะเพื่อนๆ มะนาวฝานนะคะ สัก สองสาม ชิ้นบางๆนะคะ วางไว้รอบกระถางนะคะ เพราะว่ามะนาวนะคะ มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ กรดจะช่วยกัดสีของใบนะคะ ที่ออกมาได้สวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็จะมีปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และก็น้ำซาวข้าวบ้างนะคะ เพื่อให้ดินของเขานะคะ ดีแล้วก็รากเขาจะได้หาอาหารได้ดีนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ฮกหลงนะคะ ในช่วงฤดูหนาว ส่วนใหญ่บอนสีนะคะ ช่วงฤดูหนาวนะคะ ใบเขาจะทิ้งใบนะคะ จะเหลือแต่เง่าใต้ดินนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ามีฮกหลงนี่แหละค่ะ จะไม่ทิ้งใบนะคะ ใบเขาจะออกตลอดทั้งปีเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สวยงามไหมคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กแล้วก็ฮกหลงนะคะ คลิปนี้นะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ